ยินดีต้อนรับเข้าสู่ เสียงกระซิบจากเงามืด พอดแคสต์เรื่องเล่าสยองขวัญ ที่จะพาคุณไปพบกับบ้านบางหลัง ไม่มีคนอยู่ แต่ก็ไม่เคยว่างเปล่าเลยจริงๆ เรื่องเล่าคืนนี้มีชื่อว่า บ้านร้างหลังป่าไผ่ เรื่องนี้เป็นประสบการณ์ของเก่ง ชายหนุ่มที่หลงทางขณะขี่มอเตอร์ไซค์กลับจากต่างจังหวัด ค่ำวันนั้นฝนเริ่มตก ถนนลื่น เขาจึงแวะหลบฝนใต้หลังคาบ้านร้างหลังหนึ่ง บ้านไม้เก่าๆทรุดโทรมอยู่ลึกเข้าไปในป่าไผ่ ไม่มีไฟ ไม่มีเสียงคน ไม่มีสัญญาณมือถือ เขาเดินขึ้นไปที่ชานบ้าน เปิดประตูเข้าไป เงียบ ฝุ่นจับหนา เฟอร์นิเจอร์เก่าๆ ยังคงอยู่เหมือนมีคนเคยอาศัยอยู่ ทันใดนั้น เขาได้ยินเสียงลากเท้า ดัง ครืด ครืด มาจากชั้นสอง เก่งพยายามบอกตัวเองว่าอาจเป็นหนู แต่เสียงนั้นหนักเกินไป เหมือนใครบางคนเดินลากขาอยู่ข้างบน เขาก้าวถอยหลัง ประตูไม้ด้านหลังที่เขาไม่ได้แตะ ค่อยๆ เปิดเองช้าๆ เสียงดัง อีด เก่งตัดสินใจหนี แต่ก่อนจะออกจากบ้าน เขาเหลือบไปเห็นกระจกเงาเก่าข้างฝา ในกระจกนั้น เขาไม่ได้อยู่คนเดียว ข้างหลังเขามีเงาของหญิงสาวผมยาว หน้าซีดเซียว ยืนก้มหน้าอยู่ แต่พอหันกลับไปมองตรงๆ ไม่มีใคร เขาวิ่งออกจากบ้าน ฝ่าสายฝนกลับไปที่มอเตอร์ไซค์แต่รถสตาร์ทไม่ติด เขาจึงตัดสินใจเปิด จี พี เอส อีกครั้ง และพบว่า ไม่มีถนนเส้นไหนพาเขามาตรงนี้ได้เลย ตำแหน่งที่เขาอยู่ไม่ควรมีบ้านอยู่ตรงนั้น วันรุ่งขึ้น เก่งกลับไปพร้อมชาวบ้าน แต่สิ่งที่เขาเจอคือพื้นที่ว่างเปล่ากลางป่า มีแค่เสาไม้สามต้นปักอยู่ตรงพื้น เหมือนเคยมีบ้านอยู่ตรงนั้น แต่โดนไฟไหม้ไปนานแล้ว และที่ต้นไผ่ใกล้ๆ มีป้ายไม้เล็กๆ เขียนจางๆว่า หลบฝนได้ แต่อย่าลืมลาเขาก่อนจาก ขอบคุณที่รับฟังเสียงกระซิบจากเงามืด แล้วเจอกันใหม่ในตอนหน้า ถ้าคุณยังกล้าอยู่ในห้องคนเดียวตอนกลางคืน ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆ แบบนี้นะครับ